เอานิ้วลงฉบับคนติด Roblox วันนี้นะคะเราก็จะมาทดสอบว่าทุกคนเนี่ยติด Roblox กันมากแค่ไหน อย่างแรกก็กดติดตามกดใจให้ก่อนนะ แล้วก็แบมือขึ้นมา ห้า นิ้วด้วย หนึ่ง เอานิ้วลงถ้าคุณเล่น map ใน Roblox มากกว่า หนึ่งร้อย map ขึ้นไป โอ้โห หนึ่งร้อย map ส่วนตัวฉันแบบว่าเล่นแค่ประมาณเท่าไหร่อ่ะแบบ สี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ฉันแบบว่าเล่นแบบซ้ำๆอ่ะ สอง เอานิ้วลงถ้าคุณมีเพื่อนในเกมมากกว่า หนึ่งร้อย คน โอ้โห ข้อนี้ฉันชิลค่ะ เพราะว่าเพื่อนฉันเต็ม สองร้อย คน สามเอานิ้วลงถ้าคุณเติมเกมไปมากกว่า ห้าพัน Robux วิข้อนี้ฉันก็ไม่น่าจะถึงนะ เพราะว่าฉันไม่ค่อยใช้สายเติมเท่าไหร่อ่ะ ก็เติมบ้างบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย สี่เอานิ้วลงถ้าคุณเล่น Roblox มากกว่า สอง ปี อืม ฉันน่าจะเล่นมาประมาณ สาม ปีได้แล้วมั้ง แล้วทุกคนล่ะเล่นมากี่ปีแล้ว คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ห้า เอานิ้วลงถ้าคุณเข้า Roblox ทุกวัน ข้อนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยเข้าทุกวันเลย เข้ามาแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็ออกแค่นั้นเลย จบไปแล้วนะคะ ห้า ข้อ ทุกคนเนี่ยเอาลงกี่นิ้วกันนะ